ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ก่อนจะไปฟังเพลงเพราะๆเรามาเล่นเกมสนุกๆกันก่อนดีกว่า เกมในวันนี้คือเกมดารากลับหัว โดยทางรายการจะนำภาพศิลปินดาราดังมากลับหัว และให้เหล่าผู้เล่นเกมทาย ใครรู้คำตอบต้องวิ่งไปแย่งไมโครโฟนเพื่อตอบ ตอบถูก สาม ข้อก่อนก็ชนะไปเลย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วนะครับดารา คนแรกครับ ไปแล้วเร็วใคร ฮึบตอบครับ คุณเอตอบครับเร็ว
ชมพู่ก่อนบ่าย
น้องชมพู่ก่อนบ่ายเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
โอ้
สวยอ่ะ
แหมรูปนี้สวยเลยชมพู่
สวยเนาะ
นะอ่า
สวยมาก
อุ้ยสวย
วิวันแต่งงาน
สวยกว่าสวยกว่าไอ้ตลกที่อยู่ทีมเดียวกันเมื่อก่อนอีกคน
ไม่ใช่แค่สวยกว่านะขาวกว่าด้วย
สวย
เออขาวกว่าเยอะ
ไปภาพต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
รูปต่อไปครับ อุ้ย ตอบครับคุณจ๋าตอบครับแล้ว
อ้นสลาวุธค่ะพี่อ้นสลาวุธ
อ้นสลาวุธถูกต้อง
เอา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 ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
โห
จ๋าได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวดูให้
คุณดาวเป็นไรครับ คุณดาวเป็นไรครับเครียด
หน้ามืด
หน้ามืดออกไปก้มดูอยู่หน้ามืดเลย อ้าวพร้อมครับมีคนละหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ รูปต่อไปครับ อุ้ย
แล้วแล้ว
คุณเอครับคุณเอครับคุณเอครับ
นคร
นาคอม
นครชวนชื่น
คอมชวนชื่นนะครับถูกต้องครับ โอ้โห วันนี้เอมาแรงนะครับเอนำไปสองคะแนนอีกคะแนนเดียวชนะเลยนะครับ พร้อมแล้ว รูปต่อไปครับ ตอบครับเร็ว
ไอ้วะพี่พี่พุทธดันน่ะ
พูเดิลนะครับถูกต้องครับ
โอ้โห อะไรนะเลย
โอ้โหตอนนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์ครับแหมมาด้วยความรวดเร็วฝ่ายกรรมการของเราทำถึงสามคะแนนก่อนเป็นฝ่ายชนะรับไปเลยคูปองเติมน้ำมัน หนึ่งพัน บาทจากสถานีบริการน้ำมันพีที สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากร่วมสนุกกับเราง่ายๆนะครับก็เข้ามาที่ Facebook ของเรา Masterkey ที วี สาม นะครับแล้วก็ร่วมเล่นเกมสนุกๆแบบนี้มีรับของรางวัลจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที ไปด้วยนะครับ
พี่เอฟิตจริงๆ เอาชนะเกมนี้ไปได้อย่างสบายๆ ตอนนี้ถึงเวลาแข่งขันแล้ว และวันนี้ผู้แข่งขันจะร้องถล่มดาวได้หรือไม่ไปชมกันเลย
มาถึงผู้แข่งขันคนต่อไปของเราดีกว่านะครับนอกจากจะหล่อแล้วใจเขาเป็นคนที่ใจหล่อมากครับมาพบกับน้องจูโจม
สวัสดีครับ ชื่อจู่โจมนะครับ ก็เพิ่งเรียนจบจากมหาลัยมหิดลครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผม
จบวิศวะที่มหิดล
ครับ
ชื่อจริงชื่อ
สันติภาพครับ สันติภาพมาไข่ครับ
เขาอะชื่อจริงชื่อสันติภาพแต่ชื่อเล่นดันชื่อจู่โจมแต่มี
ครับ
มีที่มาใช่ไหมครับ
ตอนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ผมอ่ะคุณพ่อเป็นตำรวจอยู่ที่ภาคใต้ครับสามชายแดนอยู่หน่วยจู่โจม แล้วก็ตอนที่เกิดผมอ่ะก็เลยส่งทางตำรวจอะครับเขาส่งตัวพ่อผมกลับมาเพื่อมาดูลูกอะไรเงี้ยเลยตั้งชื่อว่าจู่โจมตามหน่วยพ่อเนี่ยครับ
โอ้ตามหน่วย
ใช่
ตามหน่วยเลยอยู่หน่วย
ตามหน่วย
ครับ
จู่โจมเลยชื่อจู่โจม
ใช่แล้วส่วนชื่อจริงก็คือคุณพ่อบอกว่าการจู่โจมของคุณพ่อเหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่รักกันอย่างเงี้ยครับจู่โจมให้เกิดความสันติภาพขึ้นมาเป็นผมอะไรเงี้ย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับจู่โจม
ตอนนี้ผมเป็นวิศวกรฝ่าย Core Network ของหัวเว่ยอยู่ครับ บริษัทหัวเว่ย
โอ้ ว้าว
มีงานประจำเขายังมีอะไรที่ทำดีๆให้กับสังคมอีกเยอะเลยทีเดียวทำอะไรอีกครับ
ก็เกริ่นก่อนอย่างแรกคือผมมาเป็นวิศวกรที่ชอบไปออกค่ายอาสาครับเหมือนเราจะไปตามต่างจังหวัดชายแดนไกลๆอะครับแบบเพื่อแบบไปเป็นค่าย inspiration ให้น้องๆ แบบว่าน้องๆอยากเข้ามาเรียนในเมือง น้องๆจะแบบรู้ว่าต้องอ่านหนังสือยังไงเตรียมตัวสอบกันยังไงอย่างเงี้ยครับแล้วน้องๆที่อยู่ไกลๆก็จะไม่ไม่รู้ว่าแบบต้องเตรียมตัวยังไง
เราก็ไปทำ
หรือว่าต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง ผมก็เลยออกค่ายเนี่ยเพื่อไปให้ความรู้น้องๆครับ
โอ้ยอย่างเงี้ยดีเนาะ
อือหือฟังแค่นี้ก็รู้เลยว่าคุณจู่โจมเป็นคนที่จิตใจดีมากๆ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเรื่องราวดีๆกันต่อ ห้ามพลาด